บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน ผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 12 เดือนมกราคมในหัวข้อเรื่อง ทรงสดับฟังเราจากสวรรค์ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏในพระธรรม 1 พงศ์กษัตริย์ บทที่ 8 ข้อ 37 ถึงข้อ 45 นะครับ พระธรรม 1 พงศ์กษัตริย์บทที่ 8 ข้อ 37 ถึง 45 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ถ้ามีการกันดารอาหารในแผ่นดิน ถ้ามีโรคระบาด ข้าวม้านรากินข้าว หรือตั๊กแตนวัยบิน หรือตั๊กแตนวัยคลาน หรือถ้าศัตรูของเขาทั้งหลาย ล้อมเมืองของเขาไว้รอบด้าน จะเป็นภัยพิบัติอย่างใด หรือความเจ็บไข้อย่างใด มีขึ้นก็ดี ไม่ว่าคำอธิษฐานอย่างใด หรือคำวิงวอนประการใดซึ่งประชาชนคนใด หรืออิสราเอลประชากรของพระองค์ทั้งสิ้นทูลต่างก็สำนึกในใจของเขาในเรื่องภัยพิบัติ อันจะตกแก่เขา และได้กางมือของเขาสู่พระนิเวศนี้ ขอพระองค์ทรงสดับในฟ้าสวรรค์ อันเป็นที่ประทับของพระองค์ และพระราชทานอภัย และทรงกระทำและทรงประทานแก่ทุกคน ซึ่งพระองค์ทรงทราบจิตใจตามการประพฤติทั้งสิ้นของเขา เพราะพระองค์คือพระองค์เท่านั้นที่ทรงทราบจิตใจของมนุษยชาติทั้งสิ้น เพื่อว่าเขาทั้งหลายจะได้ยำเกรงพระองค์ตลอดวันเวลาที่เขาทั้งหลายอาศัยในแผ่นดิน ซึ่งพระองค์ทรงประทานแก่บรรพบุรุษของข้าพระองค์ทั้งหลาย ยิ่งกว่านั้นอีกเกี่ยวกับชนต่างด้าว ผู้ซึ่งไม่ใช่อิสราเอลประชากรของพระองค์ เมื่อเขามาจากประเทศเมืองไกล เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ เพราะเขาทั้งหลายจะได้ยินถึงพระนามใหญ่ยิ่งของพระองค์ และถึงพระหัตถ์อันมหิทธิฤทธิ์ของพระองค์ และถึงพระกรที่เหยียดออกของพระองค์ เมื่อเขามาอธิษฐานตรงต่อพระนิเวศนี้ ก็ขอพระองค์ทรงสดับในฟ้าสวรรค์อันเป็นที่ประทับของพระองค์ และขอทรงกระทำตามทุกสิ่ง ซึ่งชนต่างด้าวได้ทูลขอต่อพระองค์ เพื่อว่าชนชาติทั้งหลายแห่งแผ่นดินโลกจะรู้จักพระนามของพระองค์และเกรงกลัวพระองค์ ดังอิสราเอล ประชากรของพระองค์ยำเกรงพระองค์อยู่นั้น และเพื่อเขาทั้งหลายจะทราบว่าพระนิเวศนี้ ซึ่งข้าพระองค์ได้สร้างไว้ เขาเรียกกันด้วยพระนามของพระองค์ ถ้าประชากรของพระองค์ออกไปทำสงครามต่อสู้ศัตรูของเขาทั้งหลาย จะเป็นโดยทางใดๆ ที่พระองค์ทรงใช้เขาออกไปก็ตามและเขาทั้งหลายได้อธิษฐานต่อพระเจ้า ตรงต่อเมืองซึ่งพระองค์ทรงเลือกสรรไว้และตรงต่อพระนิเวศ ซึ่งข้าพระองค์ ได้สร้างสำหรับพระนามของพระองค์ ขอพระองค์ทรงสดับคำอธิษฐานของเขาและคำวิงวอนของเขาในฟ้าสวรรค์ และขอทรงให้สิทธิอันชอบธรรมของเขาคงอยู่ คุณผู้ฟังครับ เมสันซึ่งตอนนั้นอายุได้18เดือน เขาไม่เคยได้ยินเสียงของแม่เลย นะครับแต่เมื่อแพทย์ใส่เครื่องช่วยฟังเครื่องแรกให้ และลอรินผู้เป็นแม่ก็ถามว่า ได้ยินเสียงของแม่ไหมลูก ว่าไงจ๊ะลูก ดวงตาของเด็กน้อยก็เบิกกว้างลอรินพูดต่อเมสันก็ยิ้มและก็ตอบสนองแม่ด้วยเสียงคลางเบาๆลอรินร้องไห้ที่ได้เห็นการอัศจรรย์เธอคลอดเมสันก่อนกำหนด หลังจากถูกมือปืนได้บุกบ้านยิงถึง3นัด ด้วยน้ำหนักตัวเพียง450กรัม เมสันต้องอยู่ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดถึง158วัน และไม่คาดหวังว่าจะรอดชีวิต ยังไม่ต้องพูดถึงความสามารถในการได้ยิน คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวที่ซาบซึ้งใจนี้ ทำให้เราได้คิดถึงพระเจ้าผู้ทรงสดับฟังเสียงของเราเช่นกัน กษัตริย์โซโลมอน ทรงอธิษฐานอย่างร้อนรนเพื่อ พระกันของพระเจ้าที่คอยสดับฟังโดยเฉพาะในเวลาที่มีปัญหา เมื่อไม่มีฝน ระหว่างการกันดารอาหารหรือว่าโรคระบาดภัยพิบัติหรือว่าความเจ็บไข้สงครามและแม้แต่ความบาป ขอพระองค์ทรงสดับคำอธิษฐานของเขาและคำวิงวอนของเขาในฟ้าสวรรค์ โซโลมอนทรงอธิษฐานว่าขอทรงให้สิทธิอันชอบธรรมของเขาคงอยู่ คุณผู้ฟังครับในความประเสริฐของพระเจ้านั้นพระองค์ทรงตอบสนองด้วยพระสัญญาที่ยังคงปลุกเร้าจิตใจของเรา ซึ่งได้กล่าวดังนี้ว่าถ้าประชากรของเราผู้ซึ่งเราเรียกกันโดยชื่อของเรานั้น จะถ่อมตัวลงและอธิษฐาน และแสวงหาหน้าของเรา และหันเสียจากทางชั่วของเขา เราก็จะฟังจากสวรรค์ และจะให้อภัยแก่บาปของเขา และจะรักษาแผ่นดินของเขาให้หาย คุณผู้ฟังครับสวรรค์อาจจะดูเหมือนไกลแสนไกล แต่พระเยซูทรงอยู่กับผู้ที่เชื่อในพระองค์ พระเจ้าทรงได้ยินคำอธิษฐานของเรา และจะทรงตอบคำอธิษฐานนั้น คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดใคร่ครวญเพิ่มเติม นะครับ ว่าในวันนี้ปัญหาใดบ้างที่คุณจะอธิษฐานได้โดยเชื่อว่าพระเจ้าทรงสดับฟังจากสวรรค์ นะครับ และมีความช่วยเหลือใดจากพระเจ้าที่คุณจะขอบพระคุณได้เพราะพระองค์ทรงฟังคำวิงวอนของคุณ และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงได้ยินคำอ้อนวอนของข้าพระองค์ทั้งหลาย ด้วยความถ่อมใจของข้าพระองค์ ในช่วงเวลาที่มีปัญหา และความทุกข์ยากลำบากที่สุด ของข้าพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ยังทรงสดับรับฟังและตอบคำอธิษฐาน จึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใด มีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังทีมงานของเราผ่านช่องทางดังนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมาก กรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และหมายเลขโทรศัพท์นะครับ02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน ผมสันทัดพร้อมทีมงานถือโอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่กับรายการในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เวลานี้เราจะถ่อม ตัวลง อธิษฐานแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ โปรดทรงชำระให้ใจบริสุทธิ์ อภัย บาปผิดที่ได้ทำแล้วพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเราและพระทัยพระองค์จะอยู่ด้วยกับเรา เสมอจะรักษา แผ่นดินของเรา ให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนิจ ด้วยใจ ชอกช้ำใจที่อ่อนโรยแรงอธิษฐานแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ โปรดทรงชำระให้ใจบ ริสุทธิ์ อภัยบาปผิดที่ได้ทำแล้วพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเราและพระทัยพระองค์จะอยู่ด้วยกับเรา เสมอจะรักษา แผ่นดินของเรา ให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนิจ แล้วพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเราและพระทัยพระองค์จะอยู่ด้วยกับเรา เสมอจะรักษา แผ่นดินของเรา ให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนิจ จะรักษา แผ่นดินของเรา ให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนิจ